สวัสดีครับ ตกปลาทะเลสตูลกับเรานะครับ กับเรือ ป.โชคสุรีพรนะครับ ลูกแขกตกปลานะครับ ถามบ่อยก็คือเรื่องของน้ำนะครับ วันที่จะไปตกปลานะครับ ใน 1 เดือนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะตกได้ดีทุกวันนะครับ น้ำก็คือน้ำกี่ค่ำนะครับ น้ำกี่ค่ำเราเห็นไหมครับ ในปฏิทินจะมี 1 2 3 4 5 6 ถึง 15 ค่ำนะครับ นั่นก็คือน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ เป็นกระแสน้ำขึ้นน้ำลง แล้วก็เป็นกระแสน้ำเชี่ยวในทะเลนะครับ มันไม่เหมือนในบึงในสระนะครับ น้ำในทะเลนะครับ น้ำนะครับ 13 14 15 แล้วก็เวียนมา 1 2 3 4 นี้จะเชี่ยวจัดนะครับ คือแขกตกปลาจะไม่ค่อยไปกันนะครับ มันเชี่ยวจัดนะครับ คือทุ่นจะไม่ถึงพื้นนะครับ ส่วนใหญ่จะมาที่ 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ จะไปนะครับ เป็นกระแสน้ำที่ขนาดพอดีนะครับ คือมันจะวนไปนะครับ 13 14 15 1 2 3 นี่จะเชี่ยวนะครับ แล้วก็ 4 5 6 นี่จะเริ่มเชี่ยวลดลงลดลงนะครับ 7 8 9 ก็จะนิ่งสุดนะครับ 7 8 9 9 นี่จะนิ่งสุดนะครับ 10 พอ 10 11 12 ครับ จะเริ่มเดินขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะมีแขกที่จะไปอีกนะครับ น้ำนะครับ ขึ้นลงเชี่ยวกราดตามกระแสแรงดึงดูดของโลกและก็ดวงจันทร์นะครับ ไว้ในสำหรับการเลือกวันที่ไปตกปลานะครับ ขอบคุณครับ